สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ พบกับเรามิสเตอร์เจ
ครับผมพบกับแม็กนะครับ แล้วก็
เจมส์
ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรถที่มีในสต็อกของเรา
มาดูกันเลยไหมพี่
ป่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า ช่วงนี้นะครับเดินทางมาการ ติด เนาะ
เพราะว่าเราทำถนนอยู่
ทำถนนเส้นมาพุนเนี่ยทำทั้งเส้นเลย
เขาเรียกว่าการรีโนเวท
อ่าใช่จะจะดีกว่าเดิมด้วย
อ่า
อ่าจะดีกว่าเดิมเนาะ
ป่ะ
นะครับผม พามาดู
กระบะสวยหรูดูดี เหมาะกับการเข้าไร่เข้าสวนใช้จ่ายครับใช้สอย
อ่าใช่เดินทางในเมืองก็สะดวก
อ่า เพราะเรามีสี่ประตู
สี่ประตู
นี
เกียร์ธรรม่ดา เนาะ
สวยงามมากนะคันนี้
ขึ้นเขาไปไล่ไปสวนไปนานสบาย
ใช่ครับคุณแม็ก
ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย
ปลอดภัย
อัตราเร่งดี
อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันยางเราก็เปลี่ยนให้มาเป็นบีต้น
ไม่ บริสตอน
นี่
อ่า
ไปดูคันต่อไปคุณแม็ก
ไปไปดูข้างในต่อ กระบะมีกระบะอยู่ข้างหน้า แต่ว่ามีข้างหลังอีกของเราอ่ะมีสต็อกอยู่ข้างหลังด้วย
เรามีเยอะมาก
ใช่เพราะว่าช่วงนี้จอดข้างหน้าร้านไม่ได้ไม่ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวก้อนหินอะไรกระเด็นใส่รถเราเนาะ
นี่ก็เป็นสีดำอีกเหมือนกัน
สีดำ
มาพร้อมกับล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด หยอดแดงและรัดยางด้วยสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด
ของนิโตะ
ถูกต้อง
อ่าของนิโตะ
ใส่ไปเลยครับเส้นละ แปดเก้าพัน ใส่ให้ลูกค้าไปเลย
ใช้ได้ยาวๆเนาะ
ใจได้ยาวๆ
ไม่ต้องห่วงบอกเลยว่าปลอดภัย
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ
ไปดูกระบะ
รถกระบะสองคันสี่ประตู
อ่า เดี๋ยวไปดูโซนรถเก๋ง
ดูโซนรถเก๋งกันเลย
ดูรถเก๋งกันครับ
มาถึงรถเก๋งครับ
เดี๋ยวพามาดูรถเก๋ง
ถือว่าตอนนี้น่าเก็บ
อ่า
น่าใช้
ครับ
ผ่อนถูก
ผ่อนถูกอ่า
ออกง่าย
อ่าออกง่าย
พร้อมซิ่ง
พร้อมซิ่ง
คันนี้เลย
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 เพิ่งเข้ามาใหม่
เข้าใหม่
บอกเลยว่าเข้ามาใหม่ เข้ามาปุ๊บเราไม่ต้องเก็บอะไรเลยแค่ล้างแล้วก็มาตั้งโชว์เลย
ถูกต้องคันนี้รถลูกค้าใช้มาดีมากเจ้าของเก่าใช้มาดีมาก
รถบ้าน ใช่ ดูรถบ้าน
ใส่สตัดโหลดให้เสร็จเลยสตัดโหลดให้เสร็จเลย
สตาร์ทโหลดเรียบร้อย
เรียบร้อย
ใส่เป็นสปริงเนาะ
ใช่
สปริง บอกว่า
แล้วจะบอกคันนี้ เทอินเทอิน
เทอินเลยเหรอโอ้โห คุ้ม
อ่า มาด้วยแม็กใหม่ยางใหม่
อ่าล้อทีสามเจ็ด
ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน ไปปลาย
อ่าเริ่มต้นที่ สี่พัน ปลายๆรถของเรานะครับจะมีตั้งตั้งแต่เริ่มต้น สี่พัน ไม่เกิน
อ่า
สี่พัน ไม่เกิน ห้าพัน จนไปจนถึงหลักหมื่น
ถูกต้องเลย
นะครับผม อ่ามาชมบรรยากาศในโรงของเรา
ไปดูในโรงกันดีกว่า
อ่าดูในโรงครับ
เขาเรียกว่าเปิดกาลาด
อ่าเปิดให้ชมกระดาษโอ้นี่ของตัวนี้คันนี้ผมชอบมาก
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าการเปิดกาลาดการเปิดกาลาดมิสเตอร์เจ
บอกเลยว่า อ่าเปิดกระดาษ
มิสเตอร์เจออโต้เปิดกาลาด
ครับผม
เป็นไงครับความสวยงาม
คันนี้ขวัญใจผมผมชอบ ผมสายเฮดอยู่แล้วแล้วก็มาเจอคันนี้ผมอยากจะซื้อเองไม่อยากขายเลยตอนแรก
อื ม
แต่ไม่ได้ต้องขาย
ทำไมครับ ลูกค้าเขาถามหามา
หามาเยอะมากมีสองคันนะจริงๆมีสองคันมีคันสีบอลอีกคันหนึ่งเป็น เอฟ ดี
เอฟ ดี
เอฟ ดี สีบอล
เขาเรียกว่าตัวนี้เขาเรียกว่าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าอะไรนะนางฟ้า
นางฟ้าติดปีก
นางฟ้ามันต้องอยู่คู่กับคุณ
อ่าใช่
แน่
นางฟ้าต้องคู่กับอสูรเหรอ
ผมนี่แหละอสูร
อสูรอสูรกาย
อสูรละกาย
อ่าผมสีดำ
สีดำ
ดูชุดแต่งกันก่อน
โอ้โหสุดยอดชุดแต่งมีอะไรบ้างคุณ
บอกแล้วมันลงตัว ฮะ
ชุดแต่งมีอะไรบ้าง
ชุดแต่งคันนี้ชุดแต่งมิวเก้น รอบคัน
ราคาสูงนะ
สูงครับสูงครับแล้วก็ดูฝากระโปรงก็โอ้โห
เฮดแดงแท้ด้วย
เฮดแดงแท้
โอ้
ฝากระโปรงดูมาพร้อมกับรางน้ำนะเวลาฝนตกไม่ต้องห่วง
ไม่เรามีราง
ไม่มีไม่มีไม่มีเปียกลงห้องเครื่องเลย
อืมเรามีรางน้ำพร้อม
มีรางน้ำเรียบร้อยผมเช็คมาเรียบร้อยว่าบอกว่าโหปลอดภัยและดี
อ๋อผม ครับผม
สวยครับมีสตัดคันนี้นะจัดทรงมาใส่สตัดแก๊ป อ่าสตัดแก๊ป
อยากเตี้ยอยากสูงยกได้เลยตามสบาย
ได้ครับผมตอนนี้มันเตี้ยมากลูกค้าอยากได้สูงบ้างเดินทางลำบากกลัวมันจะลำบากเนาะเราก็เอาขึ้นมาให้ได้
ครับ
ไม่ต้องห่วงขึ้นลงได้ปรับนุ่มปรับแข็งได้หมด
ครับ ผมอยากได้เป็นแนวอีโก้คาร์มีไหม
อีโคคาร์มาเดี๋ยวผมพาไปดูเลย
ครับ มาเลย
มาเลยมาเลย คันนี้เป็นทั้งอีโคด้วยแล้วก็ใช้งาน
คันนี้
ใช้งานได้ซิ่งได้ด้วย
ตัวนี้จะบอกก่อนเลยครับเป็นตัว อี แปดห้า ด้วย
อืมรองรับ อี แปดห้าเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ถือว่าหาได้ยากมากนะรถที่เป็น
ยากส่วนมากก็เจออี
อีแปดห้าออกมาเนี่ย
ยี่สิบ ใช่ไหม
อ่าโดยมากจะเติมน้ำมันเบนซินทั่วไปธรรมดา
อ่าเบนซินอี ยี่สิบ อีแปดห้า
แต่สำหรับ สำหรับตัวนี้นี่คลอดออกมาก็ร้อง อี แปดห้า อี แปดห้า
อีแปดห้า
คลอดออกมาก็ อี แปดห้า แล้ว
ครับผม
ครับผมไม่ใช่เรามีรถซิ่งอย่างเดียวนะครับรถซิ่งเราก็มีคุณภาพ ต้องปลอดภัยด้วยซิ่งได้ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยด้วยซิ่งได้ใช่
รถเดิมๆเราก็มีสำหรับ แม่บ้านคุณแม่บ้านครับสาวออฟฟิศขับไปทำงาน
อ่า เดิมๆ สบายสบายประหยัดน้ำมันขับนุ่มๆสบายๆเดี๋ยวพามาดูคันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆรถบ้านแท้ๆไมล์น้อย
คุณแม็กพาชมหน่อยครับ
เครื่องเงียบ อ่ามาดูตัวนี้ ปี สองพันสิบสี่ นะครับพี่ออนคันนี้ปี สองพันสิบสี่
สิบสี่
ไมล์น้อย
โอ้ทำไมสวยจังคุณ
สวยครับแล้วก็ขับดีด้วย
ขับดีด้วย
ขับดีเครื่องเงียบแห้งๆเลย
โอ้ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่เท่าไหร่นะคุณแม็ก
ผ่อนเต็มที่ประมาณ หกพัน ไม่เกิน หกพัน
หกพัน
เจ็ดพันได้ได้รถปีใหม่ด้วยปีสิบสี่เลยนะคุณ
สุดยอด
แต่ปีสิบสี่เนาะ
ผมอยากได้เล็กๆขับได้ไหม
ได้เล็กๆกระทัดรัด
ใช่
ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดี
ถูกต้อง
เดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน พาไปดูคันเล็กๆ
ไปอีกแล้ว ผมบอกนะคุณแม็กอะมีรถเยอะมากพาไปดูอีกแล้วไป
พามาดู มาชมคันนี้ดีกว่า อีโคคาร์ สายประหยัด
สายประหยัด
อ่า
ประหยัดยังไงคุณ
บอกเลยว่ารถคันนี้ผมบอกเลยว่ายังกลับออกศูนย์มาเลย
โอ้โห
รถปี สองพันยี่สิบ เอง
สองพันยี่สิบ
ไม่น้อย
สองพันยี่สิบเลย
ไม่ไม่ถึง สี่หมื่น บอกเลยว่า book service ครบ เช็คได้เลย book service ผมเช็คมาละ อืม book service ครบ
สวยที่คุณบอกประหยัดเนี่ยน้ำมันประหยัด
สวย ประหยัดครับ
ผ่อนล่ะ
ผ่อนผ่อนก็อยู่ประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน
ก็ถือว่าผ่อนประหยัดอยู่นะรถใหม่ข่นาดนี้
ใช น้ำมันอะประมาณ ยี่สิบสี่ โลลิตรถึง ยี่สิบห้า โลลิตรเลย
ขับสบายสบายเติม
สบาย
สี่ห้าร้อยนี่ขับสบายไปเที่ยวครอบครัวริมทะเล
ใช่ครับ ขับไปใช้งานยาวๆ ไม่ต้องกลัวเวลาเข้าศูนย์ maintenance อะไรต่างๆ ก็ไม่ได้แพงมาก
ครับ
เนาะ
อ๋อสำหรับเก๋งนะครับก็จะมีเก๋งกลางเก๋งเล็กไปแล้วอีโก้คาร์ไปแล้วเก๋งใหญ่อย่างเรามีไหม
สบายสบาย อ่า ครับผม เก๋งใหญ่ เก๋งใหญ่รถเป็นรถแบบซีดานขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
มีไหม
เดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้
มีอีกแล้ว
Honda Accord
แอคคอร์ด
บอกเลยว่าโอ้โห
โห คุณมันเรียบหรูดูดี
เหมือน อ่าเหมือนรถผู้บริหารเนาะ
ผมนี่หลงรักเลยนะคุณนะ
หลงรักเลยราคานะครับ อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปีสองพันสิบสี่
ถือว่าไม่แพง ไม่แพงเลย
ใช่ครับตัวท็อปสุดตัว อี แอล เนาะ
คุณภาพขนาดนี้ไม่แพงเลย
ไม่แพงครับไม่เกิน
ภายในก็มีลายไม้พร้อม
พร้อม
โอ้โหสุดยอด
ทุกอย่างพร้อมจอ พร้อมกล้องหลังมีต่างๆมีครบหมด บอกเลยว่าครบ
ใครอยาก ใครอยากรถแบบผู้บริหารนี่ใช้คันนี้ได้เลย
ได้เลยครับ ไม่ต้องผู้บริหารวัยรุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยบอกว่ามันดูภูมิฐานเนี่ย
อ๋อ
อ่า ซิ่งก็ได้คุณเอาออกไปแล้วอาจจะอยากไปซิ่งอยากเอาไปแต่งก็ได้
เอาเอาผมจะออกคันนี้แต่ผมอยากได้แม็กใหม่
ได้เดี๋ยวผมแถมให้เลย
โอ้โหสุดยอด
ล้อแม็กเลือกเลยว่าชอบลายไหน ขอบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าถ้าใครที่สนใจนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาดูรถก็ได้นะตอนนี้
ครับผม ครับผมใช่
แต่จะเชื่อความเชื่อมั่นของทางเราเนี่ย
ครับผม
เราจะถ่ายให้ดูเป็นติดตามเราใน อี พี ต่อไปว่ารถของเราเนี่ยทำออกมาเนี่ยสวยไหม
ได้เลย อ่าครับ
เดี๋ยวเราจะบอกดูว่ารถยังไงอันนี้ของเดิมไหมเดิมไหม
ใช่ ดูทุกจุดเลยว่าเรารับมาเป็นยังไง
เนาะ อ่า มั่นใจได้เลยครับมิสเตอร์เจของเราเนาะ
ครับผม และช่วงนี้นะครับ ลูกค้าไม่สามารถเดินทางมาที่ร้านได้ ก็สามารถทักมาในเพจผมก็ได้ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ แล้วก็เราอะครับขับรถไปดูให้ถึงบ้านให้ลูกค้าไม่สะดวกมา ไปดูให้ถึงบ้านเลย แล้วก็จัดไฟแนนซ์ถึงที่ ผมให้หาที่ทำงานหรือว่าที่บ้านก็ได้ให้ลูกค้าสะดวก แล้วก็จัดส่งรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ โห
บริการทุกอย่างครับ
คุณแค่ต้องการรถ
ครับผม
ผมเนรมิตให้คุณได้เลย
ได้เลยไม่
ฟรีทุกขั้นตอน
เราไม่ต้องกลัวว่ารถจะรถจะเสียหายตรงไหน เดี๋ยวเราถ่ายคลิปดูได้ลูกค้าอยากดูตรงไหนอยากดูจุดนั้นจุดนี้เดี๋ยวเราถ่ายให้หมดเลย
ผมอยู่ภูเก็ต
ได้ครับ
อยากได้รถของคุณ
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปส่งให้แล้วก็เดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ที่นู่นเลย
มีอยู่เคสหนึ่งที่อยู่ภูเก็ตไง
ครับผม
วีออสสีขาว
ใช่ผมปล่อยไป
อันนั้นลูกค้าก็ไม่ได้ดูรถเลย
ไม่ได้ดูรถเลย
อ่ะไม่ได้จ่ายตังค์เลยสักบาท
ใช่ ผมถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้เขาพอเขาเห็นปุ๊บสวยทุกอย่างโอเคดีหมด เขาก็มัดจำผมมาก่อน พอมัดจำเสร็จผมก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็น
อ๋อ
ไปเซ็นเสร็จพอผลอนุมัติปุ๊บ ผมก็จะส่งรถถึงที่
ได้ข่าวว่าผลตอบรับออกมานี่ลูกค้ามั่นใจนี่ลูกค้าจะมาหาเราอีกแล้ว
ใช่ครับลูกค้ามั่นใจ
ได้ข่าวว่าจะเอาเก๋งที่ใหญ่ขึ้น
ใช่จะได้เก๋งที่ใหญ่ขึ้น เพราะเขามั่นใจว่าเขาใช้ไปแล้ว
อ่า
เอ้ย รถดีไม่มีเสียหายไม่มีอะไรเลยก็เขาก็อยากซื้อคันต่อไปเราเพราะเราบริการประทับใจอยู่แล้ว
อืม ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับจากตามเพจ
ครับผมฝากติดตามด้วย
มิสเตอร์เจ ออโต้ TikTok มิสเตอร์เจ
ครับผม
ออโต้ Facebook มิสเตอร์เจ ออโต้
ครับผม
นะครับของเรามีวงบริการครบวงจรไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ยางช่วงล่าง
ใช่
เบรก
น้องไม่ได้ไม่ได้ขายรถอย่างเดียว
คลัตช์ ครับไม่ได้ขายอย่างเดียว
เรามีศูนย์บริการในตัว เราจะพูดได้เลยว่าในระยองเนี่ยเราจะเป็นเต็นท์เดียวก็ได้ที่มีศูนย์บริการในตัวด้วย
ใช่
อืม
ครบวงจรในที่เดียวครับ
ครับผม เนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะพบกันพบกัน
ครับฝากไว้ด้วยครับ
อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ